มาเดี๋ยววันนี้มาดูเทคนิคการกรอกจาระบีพี่เก่งนะครับว่า
อันดับแรกเลย ต้องใส่แฟบก่อน
เหมือนเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ
เหมือนกันไหมนี่ของผมใส่แฟบก่อนนะฮะ
เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยเรียกแฟบเหรอ
easy
easy บางคนเขาเรียกผงนะน้ำผงน้ำแฟบแฟบน้ำอะไรนะ
easy ผงอ่า นั่นแหละต้องมีตัวนี้เลย
เรียกหลายชื่อนะนี่คือเรียกไม่เหมือนกันนะฮะแต่ละภาค
ต้องมีตัวนี้เลยครับ ต้องมีมีตัวนี้นี่อัดไม่ได้
ลื่นดีไหม
จาระบีนี่ผมใช้สองสองตัวนะครับ
ใช้สองตัว
จาระบี เพราะว่า ไอ้จาระบีจระเข้เนี่ยผมจะอัดมุงกี
อ
มีสอืงกระบอกครับผม
ม มีสองกระบอกอุ้ย
ใช่ครับ
อะไรสองกระบอกพี่
สองไม่สองกระบอกอัดไง
อ๋อกระบอกอัดโอ้ยถ้าพูดสองสองกระบอกเฉยๆนี่มันคิดไปไกลนะพี่
สองกระบอก ตกใจเลย ตกใจเลยใช่ไหม
ตกใจเลยต้องบอกด้วยว่ากระบอกอัดจระบีนะ
นี่ไม่รู้ว่า บางคนจะเหมือนผมหรือเปล่าผมจะถ้าจาระบีเลยเยอะอย่างนี้ผมก็จะดูดเลย
อืม เสียงมันจบจบยังไงเนาะไม่รู้นะพี่เนาะ
อุ้ยดังฟัดเลย
เสียงมันจุบจบยังไงไม่รู้อะ
วายหลุดโอ้นี่เอาไหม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 ครับมันล็อกไม่อยู่ฮะ
นี่นะจระบีเทนหรือเปล่าจระบีเจเคเหรอเคหรือเทน
เทน ไม่ใช่ครับ เทนครับเทนตัวนี้
อ๋อเทนเทนเทน
ถ้าต้องอย่าให้หลุดมือนะฮะตัวนี้ไม่ได้เดี๋ยวหลุดออกอีก
อย่าให้หลุดมือ โอ้
อีกหนักมาแล้ว กระบอกไม่ค่อยดีครับใครมีกระบอกแนะนำด้วยครับผมใครมีกระบอกดีๆแนะนำหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวได้ได้สปอนเซอร์ไอ้กระบอกอัดไฟฟ้าเดี๋ยวจะ
นั่นแหละ เอากระบอกอัดไฟฟ้ามา
เอามาป้ายยาอีก
มารีวิวหน่อยฮะ
ได้เดี๋ยวเอามาป้ายยา
เดี๋ยวมันจะหลุดแล้วเนี่ย
รอรอสปอนเซอร์ก่อน
สปอนเซอร์เข้าเราเลยนะฮะสปอนเซอร์ต้องเข้านะนี่เอาแล้วไม่ทันแล้วมันมาแล้ว
ตอนนี้สปอนเซอร์ยังไม่เข้า สปอนเซอร์ยังไม่เข้าเอ่อกาแฟกาแฟก็ไม่เข้านะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบใส่เดี๋ยวมันหลุดเนี่ยแหละครับถ้าเราเอาอ่านไม่ไม่ทันอีก
เคยเคยไหมพี่แบบว่าไอไออัดอัดอย่างนี้เนาะคิดว่ามันแน่นแล้วเอาไปตั้งตั้งแล้วไปกระแทกกระแทกไอกระเด็นโดนหน้าตัวเองอะ
ไม่เคยครับ
<laughs> เกือบเกือบอะเคยอะผมอะ
เนี่ยตอนนี้เราจะกระเด็นใส่หน้าตัวเองเนี่ยตอนนี้
เอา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 โอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ เหมือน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 กระบอกมันเขาเรียกว่ากระบอกมันเสีย
ไหลออกแล้ว กระบอกมันไม่แน่นนะ
อืมเนี่ยนิ้วมัน
ควักออกเยอะๆเอ้ย
ทำไมปล่อยนี่ไม่ได้นะปล่อยนี่มันจะไปเลยนะเนี่ย
นี่เทคนิคลับเทคนิคลับเฉพาะไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใคร
ได้แล้วได้แล้ว
แต่ก็ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันมันจะยากหน่อยเพราะว่ากระบอกมันไม่ได้เรื่อง
ต่างกัน จระบีนี่เอ่อเป็นจระบีที่เรียกได้ว่ามีเนื้อสัมผัสที่อ่อนนุ่มนะพี่
อ่อนนุ่มแล้วมันก็ไม่เปื้อนมือเท่าไหร่ครับพวกนี้
เช็ดออกง่าย
ใช่ครับ
ไว้อัดสำหรับจุดไหนพี่
จุดเอ่อกระบอกพวกบูมพวกอาร์มพวกตัวบนครับผม
เผื่อเนี้ย อืมเป็นแนวทางให้มือใหม่นะฮะ
มือใหม่น้องๆรุ่นใหม่ฮะเวลา
จระบีแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะอัดเอ่อเป็นกระบอกหรือว่าเป็นอะไรไปนะฮะ
พวกกระบอกพวกอะไรงี้แต่ถ้าเป็นบุงกีก็
ครับใช่ จะเป็นจระบีที่มีความเหนียว
เหนียวหน่อยมันจะใช้งานได้นานหน่อย
แล้วก็มีความหนึบนะฮะนี่ ถ้าสังเกต
สีเขียว
ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงกับสีเขียวนะ อาจจะเอ่ออัดอัดตรงนี้นะ
ครับ
อัดตรงบุ้งกี
ใช่ฮะ
แล้วส่วนนู้นเขาจะใช้เป็นจระบีที่มีความเหนียวน้อยลง อ่านี่นี่
นี่มันเช็ดเวลาเช็ด
เวลาเช็ดนี่
แต่ผมรู้สึกว่า เหมือนเขาจะอัดจาระบีจระเข้นะนี่
โดนจระเข้ไปเช็ดยากมากเลยนะ จะบอก
เหมือน คนที่มาขับรับจ็อบนี่อัดจระเข้แน่นอนเลย เขาไม่ได้อัดสองกระบอกเหมือนผมโอ้ยหัวนี่ก็เสีย
อ๋อ โอ้เลยเช็ดโคตรยากเลยพี่
แน่นอนอยู่แล้วนี่ ไปดูนะ
แล้วถ้าถ้าเหนียว ถ้าเหนียวถึงขั้นที่ว่าแห้งแล้วเนี่ย
เนี่ยดูอะนี่
อืม ของแท้พี่
ของแท้เลยแสดงว่าเขามาอัดจาระบีให้นี่ให้พี่แล้ว
เขาไม่เปลี่ยนจระบีให้
ใช่
เขาใช้จระบีเขียวอัดทั้งคันเลย
มันต้องมันต้องคนมันต้องคนที่ว่าขยันจริงๆนะอัดจาระบีพวกเนี้ย
ใช่ มันต้องเปลี่ยน
ใช่มันต้องแบบว่ามีสองกระบอก แล้วก็ขยันกรอกหน่อยเนี่ยเห็นไหม เป็นไอ้นี่เลยสีเขียวเลย
สีเขียวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
จบข่าวเลยทีนี้เวลาเช็ด
เขียวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห โอเคแค่นี้พออย่าไปติ้นเยอะ เห็นไหม
ต้องไล่ออกอ่ะ ต้องไล่ออกไปด้วย
แต่ยังไม่เท่าไหร่
หนึบๆอย่างเงี้ยใช่แน่นอนพี่
ใช่ใช่แต่ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าเขาขับไม่กี่วัน
แต่เขาไม่ได้อัดเยอะไง ไม่ได้อัดเยอะ อัดน่าจะ สองสามวันได้มั้งเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ยังไม่เยอะเท่าไหร่
อย่าง
ยังรอดตัวไป โอ้ ต้องอัดไว้ครับตอนเย็นอย่างนี้แหละ พอเช้ามาเราจะได้ไม่ต้องเปื้อนไม่ต้องเหงื่อแตกเนาะ
ใช่พี่
เราจะได้ไม่ต้องเหงื่อแตก
โอเคทุกคนเจ้า เอส วาย สองร้อยสี่นะฮะ
อ่า